มาครับ ระหว่างที่เซิร์ฟเน่าเราก็จะดูแมวไปก่อนโอเคปะ ค่าเสียหายน้องเท่าไหร่ตัวนี้เหรอ ยูสุน่าจะประมาณ 42,000 นะครับ 40,000 กว่าบาทยูสุกับไอติมนิสัยดีครับมีไอโมจิอะชอบกัดชอบกวน แต่มันก็ทำเบาๆไม่ได้ทำแรงนะ แต่สองตัวนี้นิสัยดีมากครับ ดูจากความนิ่งของมันเนี่ยมันนิสัยดีปะล่ะนี่มันยังไม่ขยับเลยเนี่ย ดูดิ เนาะ มีแมวว่าใครเป็นแบบนี้ไหมล่ะ น้อยอ่ะถึงมีก็น้อยอ่ะ ถึงมีก็น้อยอ่ะใช่ป่ะล่ะ ผมบอกทุกคนก่อนนะครับว่าตัวนี้ไม่สามารถอยู่ได้นาน นะครับผมเพราะฉะนั้นรีบดู ก่อนมันจะ ไป รีบดูมันไว้นะครับก่อนมันจะ แพงฤทธิ์นะครับผม อุ้ยมันตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย คือผมเลี้ยงมันทุกวันผมก็ไม่รู้นะไอ้เหี้ยเห็นในกล้องมันตัวใหญ่เนี่ย หน้าโหดจังอะ ฮะ หน้ามึงโหดจังอะโมจิ หืม ตัวนี้เท้าจะสวยกว่าตัวตะกี้นะ นี่ เท้าจะเป็นสองสีเห็นปะเหมือนตัวมันอะ จะเป็นสีชมพู กับสีเทา ต้องเอามาให้ดูหมดเหรอจะดูไอติมด้วยเหรอวันนี้มันนิ่งอะเนี่ย แปลกมากเลย รักป้าดิใช่ไหม
A few moments later.
เอาแล้วเริ่มมีอาการตอบ โอเคไปเปลี่ยนตัวนะครับไม่ไหวละมันเริ่มมี ดู อ๋อ โอเค มันเริ่มมีอาการตอบโต้ตอบสนองแล้วนะครับผมตอนนี้มันเริ่มโมโหแล้วนะครับดูจากหน้ามัน น่ารักจังเลยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครบสามเลยพี่
ตัวนี้ เป็นพี่ใหญ่ของบ้านนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ผมห่วงที่สุดด้วย เพราะมันเป็นแมวติ๋มโอ๊ยโอ๊ย ตัวนี้ผมห่วงมากนะครับคือเวลาถ้วยอาหารมี3ถ้วยใช่ปะ เวลาผมเทอ่ะผมเทถ้วยแรกใช่ปะ มันต้องเทถ้วยใช่ปะผมเท3เทถ้วยแรกเสร็จปุ๊บสมมติถ้าเกิด ยูสุหรือไอติมกินอ่ะปุ๊บ ไอโมจิตัวตะเกียมันจะเอาวิ่งหัวไปไถเลยแล้วก็แย่งแดกนะครับ คือไอยูสุไอโมจิเนี่ยเป็นตัวเป็นน้องเล็กแต่ว่า แบบ แมวแบบนิสัยไม่ดีสุดนะครับถ้าเกิดพูดตามหลักแล้ว มันจะแย่งข้าวคนอื่นแดกก่อน
ไอติมไออ้วนน้อยน่ารักกกอ
นะครับ ไอติมมันจะไม่กล้าแย่งของใครเลยคือถ้ามันจะเป็นอย่างนี้ pattern จะเป็นอย่างนี้สมมติผมเทใช่ป่ะแล้วไอติมกินตัวแรกใช่ป่ะไอติมจะโดนโมจิแย่งปุ๊บแล้วผมมาเทถ้วยที่2ไอติมก็จะไปกินถ้วยที่2แล้วก็โดนยูสุแย่งนะครับแล้วผมก็ต้องเทถ้วยที่3ให้ไอติมนะครับ โอ้ย ไป มันกลัวนะเนี่ยคือมันกลัวเนี่ยดูตาสังเกตป่ะตามันจะโตนะมันกลัวครับมันเป็นแมวขี้กลัวแมวติ่มอะตัวเนี้ย โอ๊ย เนี่ยมันจะกลัวมันจะลุกลี้ลุกลนครับดูนะสังเกตป่ะ เนี่ยมันแมวแบบแมวขี้กลัว เวลาอุ้มปุ๊บตามันจะโตเลยเพราะว่ามันกลัวครับมันแบบมันเป็นแมวติ่มติ่มอะ แต่ผมรักมันนะ เป็นห่วงมันมากด้วยคือถ้าเกิดไฟไหม้บ้านต้องอุ้มไอติมออกนะครับไอ้ที่โง่เกินไม่รู้เรื่อง นะ <laughs> มันแมวแบบว่ามันซื่ออะมันแมวแบบแมวแบบซื่อๆอะ เก็ตป่ะถ้าเกิดไฟไหม้บ้านคือไอ้2ตัวนั้นน่าจะวิ่งหนีออกไปได้นะครับแต่ว่าไอ้แค่นี้วิ่งหนีออกไปไม่ได้แน่นอน นะครับ คือข้าวถ้วยไอติมผมจะให้เยอะสุดเพราะว่า มันโดนแย่งแดกบ่อย คลิปที่ไอติมกระโดดนี่น้องหนีอะไรไม่รู้มันกลัวอะไรก็ไม่รู้มันขี้กลัวตัวเนี้ยมันเป็นแมวแบบ แมวขี้กลัว เดี๋ยวต้องเกาคางไปสักพักหนึ่งมันชอบให้เกาหัวตัวเนี้ย ถ้าเกาหัวมันจะนิ่ง มีเสียงฟี่ฟี่ออกมาได้ยินปะ ได้ยินปะ ได้ยินปะได้ยินปะ ได้ยินปะ
12 seconds later.
อันนี้คือมันฟินนะมันชอบให้เกาหัวมากชอบตั้งแต่เด็กแล้วตัวเนี้ย เจ้าของเขาฟาร์มที่ซื้อมาเขาบอกให้เกาหัวบ่อยๆ มันชอบให้เกาหัวมากครับไอติมอ่ะ รักนะ เห็นปะเนี่ยมันไม่เริ่มไม่ค่อยกลัวแล้วตามันจะไม่โตมากเห็นปะเมื่อกี้ตอนอุ้มมาตามันโตเห็นปะแต่ถ้าเกิดเราขยับมันปุ๊บมันก็จะตาโตอีก <laughs> ผมรู้นิสัยแมวทุกตัวเนี่ยตาโตอันนี้คือมันจะเริ่มกลัวแล้วถ้าเกิดจะให้มันหายกลัวก็ สักพักหนึ่งตามันก็จะค่อยๆเล็กลงครับ ตัวนี้60,000ครับ <laughs> ใช่ไหม รวมกันประมาณ130,000อ่ะ3ตัวนะครับ แต่ก็คุ้มเป็น130,000ที่คุ้มมากเลย ตัวนี้แพงสุดใน3ตัวครับโมจิได้อายุสู42,000 43,000มั้งหรือ46,000ไม่แน่ใจยูสุ เอ้ยยูสุ40,000 40,000กว่าไม่แน่ใจเท่าไหร่ครับโมจิ35,000ตัวนี้60,000นะครับรวมกันประมาณแสนกว่าบาท ไป ไปบ้านคนดูเร็ว สรุปเกมเล่นได้ยังอ่ะทุกคนไม่ใช่นะผมหนักไอ้ที่ตัวนี้โคตรหนักเลย ตัวนี้หนักมาก ตัวนี้แม่งหนักชิบหาย นะครับเมื่อกี้ขอบคุณ donate 100 บาทจากดิยูด้วยนะครับผมขอบคุณครับ ตีกันบ่อยไหมหรอ มีไอตัวนี้ไม่ค่อยตีกับใครมีแต่ยูสุกับโมจิตีกันตัวนี้มันแมวแบบรักสงบมากอะรักสงบรักสันติแมวติ๋มแมวแบบ ไม่ได้ยุ่งกับใครอะเนาะ แต่มันก็จะเป็นห่วงน้องๆมันนะเมื่อกี้ตอนผมอุ้มยูสุกับโมจิยูสุกับโมจิขึ้นมามันร้องนะผมได้ยินเสียงมันร้องเลยเนาะร้องอยู่ตรงบันไดอะแง่แง่แล้วพอผมเอาโมจิกับยูสุไปปล่อยใช่ปะตอนลงไปตะเกียมันก็จะดมตูดว่าใช่เพื่อนว่าใช่น้องมันไหมแต่ตอนนี้เนี่ยเอามันขึ้นมาเนี่ยไอ้สองตัวนั้นไม่สนใจเลยไม่เห็นมันร้องตามไอติมเลยนะลูกมันไม่สนใจมึงหรอกมึงต้องสนใจมันหรอกติม ไฟไหม้บ้านกูอุ้มมึงออกก่อน เดบายอัปเดตเหรอครับถึงเข้าไม่ได้น่าจะเซิร์ฟเน่าครับ รักนะ ไอติม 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 ตัวนี้เท้าสีเทาครับ สีออกน้ำตาลเดี๋ยวไม่ได้เทาน้ำตาล เท้าน้ำตาลครับ คือถ้าเราจะเอาเท้าชมพูเท้าชมพูต้องเป็นแมวสีขาวอะ เท้ามันถึงจะชมพูครับ แต่คือผมพอเลี้ยงแล้วเท้าสีอะไรก็ไม่ได้สนใจแล้วครับ คือให้แมวตัวอื่นมาผมก็ไม่เอาผมเอาตัวเนี้ย ล้านหนึ่งก็ไม่ขายใช่ปะลูก2 ล้านไม่ขาย <laughs> ไม่ใช่นะ ใช่ไหม เลี้ยงมามันก็รักกันเนาะ ตาฟ้าต้องแมวสีขาวครับ แมวสีขาวจะตาฟ้าแล้วก็ขาสีชมพู แบบแมวพี่บอยอ่ะ แมวตาฟ้าต้องเป็นตัวสีขาวครับแล้วก็ อันนี้ตามันจะสีเขียวเห็นปะ ตามันจะเขียวๆ โอเคไปครบแล้ว3ตัวนะครับบ๊ายบายไอติมบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายนะครับ ไอติมมึงนะครับไปละ